วันนี้วันเกิดวันที่5้ามกราคนะคะขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้ด้วยใครที่ยังไม่วอวยพรกรุณาวอวยพรวันเกิดให้พี่ดิวด้วยนะครับปีนี้อายุ31ปีแล้วใครวอวยพรให้ขอให้มีความสุขร่ำรวยนะครับ ใครวอวยพรให้ดิวนะครับก็ขอให้รวยหมื่นแสนล้านเท่านะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับน้องดิวขอเสกให้ทุกคนมีแต่ความสุขเงินทองไหลนองทองไหลมาร่ำรวยนะครับเพียงตอนนี้นะครับเราก็จะไปที่ยูนิเวอร์แซลนะครับที่เจแปนนะคบทุกคนวันนี้ก็ผู้บบนำทริปนะครับพีแล้วก็ปูอาตนะคบวันนี้เราจะไป เที่ยวสวนสนุกกันนะครับตอนนี้เราจะไปกินราเมนกันก่อนไปติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกลังครับสวัสดีครับตอนนี้ดิวอยู่ที่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับยูนิเวอร์ซครับว,ว้าวเดี๋ยวเราไปดูกันและตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่ยูนิเวอร์ซนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะพาไปเล่นเครื่องเล่นนะครับว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างแล้วก็เราจะสนุกแค่ไหนในการ เที่ยววันนี้นะครับไปกันเลยเย้ <Yeah. S 3> และตอนนี้นะคะผู้นําทีมงานของเราก็คือครูอาร์ตนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวข้างในกันใช่เลยยูนิเวอร์แซลยย let's go, <S yeah, let s go. <S ทุกคนแล้วภายในคือสวยมากๆนะครับว้า wow. วทุกคนน่ารักมากนะครับอากาศคือฟินเฟอร์นะครับทุกคน ยูนิเวอร์ซาลแล้วครับพาเอฟซีเทีเ่ยวพี่น้องพาเอฟซีเที่ยวครับวู้อันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ยูนิเวอร์ซาลนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าอากาศปิ๊งมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ดิวจะพาเที่ยวนะครับรอบที่นี่เลยนะครับรอบมาเจอกันซิ่ยวว้า <laughs> โอสวยมากครับทุกคนว้าหูทุกคนตอนนี้อากาศเย็นมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่นิวยอร์กนะครับแมนคัสตันนะครับทุกคนตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าผู้คนหนาแน่นมากๆนะครับแล้วก็สนุกสนานมากในคลิปนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดซับสไครต์กดตามมาละกอ ให้ดู้เย <Yeah. S 2> สวยมากเลยครับทุกคนอยากให้มานะนี่นะคะวันนี้พี่ดิวก็พาทุกคนมาเที่ยวนะคะเออน่ารักมากนี่พาเที่ยวสวนสนุกนะคะว้าวน่ารักมาก บายบายวาย,ายอยอากาศดีเนาะอากาศดีมากทุกคนนะครับใหญ่มากทุกคนสวยมากๆครับเมืองผู้คนน่ารักกันมากๆเลย ก็คือสไปเดอร์แมนว้าวทุกคนเราไปเล่นเครื่องเล่นกัน let's go <S แ,แล้วก็ขอต่อหน่อยนะคะเป็นรถไฟฟา้าโอ้ oh my god โ oh อ้โหทุกคนดูนี่ สูงมากตอนนี้น้องดิวอยู่ที่เ,เครื่องเล่นน่ะรถไฟรางนะคะทุกคนโอ้โหและนี้เป็นจุลศิลป์บาร์กนะคะทุกคนโอ้ว้าวอ้ก็ถึงที่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะคะ่ะทุกคน โอ้ Ooh, สวยมากสตอรวิทูโครับ oh. หมู่บ้านแฮรี่ใช่ไหมเนี่ย <Yeah. S 1> uh ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแฮรี่นะคะ <Yeah. S 2> ขอเรียกว่าสวยมากนะคะ <Yeah. S 2> เดี๋ยวตามกันเลย <Yeah. S 2> ว่าจะเป็นยังไงสวยมาก <c oughs> ว้าวสวยมากเลยสำหรับวันนี้ก็มีความสุข,ขม,มากๆนะคะวันนี้มาบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะที่ญี่ปุ่นนะครก็ได้มาเที่ยวสนุกพันสาฝากถึงคนที่ทไทยแลนด์ด้วยนะคะคนไหนชอบก็บกกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดตั้มังหงให้ด้วยนะครับ อ่าครังกำลังสอน ขอบคุณมากมากนะคะของแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะที่แบบติดตามกันมาเสมอนะคะถ้าไม่มีลูกค้าก็คงไม่มีน้องดิววันนี้วันนี้น้องดิวก็ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยนะครับทุกประเทศเลยนะคะวันนี้อยู่ที่ J8 แปนก็แฮปปี้มากในการเที่ยววันนี้นะคะอลิเกตต์มาแซ่อยากจะบอกว่าเป็นค่ำคืนแห่ง ความสุขมากๆเลยนะครับดิวไม่เคยได้รับโอกาสแบบนี้ที่มาเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ดิวจะไปทุกประเทศนะคะถ้าดิวยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังมีลูกค้าซัพพอร์ตอยู่นะครับน้องดิวจะพาทัวร์แล้วก็พี่เอก็จะพาทัวร์ดยนทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะทริปวันนี้สนุกมากเลยครัยูนิเวอร์แซลครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามใน IG ด้วยนะครับแล้วก็ในทุกช่องทางด้วย ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยอันกด unfollow กด follow กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย